สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยครับซันนี่จาก อาร์ ดี ดี Car Center วันนี้นะครับผมพามาดูนะครับตัว Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ ตัว E นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเก้า รถที่เพิ่งมาเยอะๆเลยนะครับ ลูกค้า มาหลายร้อยเลยตอนนี้นะครับ จอดเรียงกันนะครับ อันนี้เป็นคันตัวอย่างที่ผมหยิบนำมาให้ดูนะครับ ว่ารถหน้าตาเป็นยังไงกัน อันนี้เดี๋ยวผมรีวิวละเอียดละเอียดให้นะครับ อ่านี่น่าจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ หน้าล็อกโคนะครับ ยังไม่ใช่เป็นตัวหน้าหมูป่าลูกค้า เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราดูกันที่ฝาโปร่งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิด เปิด ขออนุญาตเปิดฝาโปร่งนิดนึง โอเคครับลูกค้ามา เดี๋ยวเรามาดูกันที่ห้องเครื่องก่อนเลยนะครับ อันดับแรก เท่าที่ผมสแกนดูรถนะครับ ลูกค้า คานหน้าของเขานะครับ ยังเป็นคานเดิมโรงงาน ไม่มีการเปลี่ยน นะครับ ไม่มีการเปลี่ยน เป็นคานเดิมที่ติดมากับโรงงานเลย นะครับ ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ เพจรถ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเพจรถก่อน อ่านี่เพจรถยังเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ลูกค้า ก็คือเพจเดิมติดรถนั่นเอง ดูชิ้นแก้มด้านขวาก่อน นะครับ เป็นชิ้นแก้มของ Toyota เหมือนเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด ถือว่าเป็นแก้มที่สวย โอเค ฝาโปร่งนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอด เรามาดูทางด้านฝั่งขวาตัวรถบ้าง อ่า ตัวสัญลักษณ์ต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ ชิ้นแก้มก็เหมือนกันนะครับ เหมือนทางด้านฝั่งนู้นเลย ไม่มีแกะไม่มีถอด ฝาโปร่งก็เหมือนกันนะครับผม แน่นอนครับลูกค้าฝาต้องเป็นฝาเดิมโรงงานอยู่แล้ว เพราะว่าน็อตเขาไม่เคยถอดไม่เคยขยับเลย นะครับ มีตาต่างๆ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับบ่งบอกถึงความเป็นเอ่อเดิมของโรงงาน นะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นรถที่หน้าตาสวยนะลูกค้า ไม่มีการชนหนักอุบัติเหตุหรือพลิกคว่ำแน่นอนคันนี้ นะครับ ในเรื่องของการจมน้ำนะครับร่องรอยต่างๆ ไม่มีแน่นอนนะครับ ลูกค้าลองดู คือถ้ารถมันเป็นจมน้ำมาเนี่ย เปิดมาฝาโปร่งมาลูกค้าเราเห็นแล้ว นะครับ เราดูนิดเดียวเราก็จะรู้แล้วว่ารถมันเป็นรถที่มันจมน้ำมานะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอปิดฝาก่อน อ่า ครับลูกค้ามาปิดฝาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกัน ดูเรื่องของความเดิมของตัวรถนะครับ ว่ารถมันสวยไหมจนเอ่อมีการชนหนักไหมมีจมน้ำหรือพลิกคว่ำอะไรอะไรไหมเดี๋ยวผมจะดูรายละเอียดตรงนี้ให้นะครับ เดี๋ยวเราดูเลขไมล์ก่อนเลยดีกว่า
Financial stability as
ภายในนะลูกค้าจะเป็นเบาะผ้า นะครับเบาะผ้าแล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นตัวหกเกียร์แล้ว นะครับ
Sustainability also took center stage.
นี่ นะครับ เกียร์ อาร์จะอยู่ข้างเกียร์หนึ่งนะครับลูกค้า
Thailand pushed for stronger regional cooperation, calling for joint action on climate challenges, carbon neutrality, and clean energy transition.
สำเนารถ นะครับนี่เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับรุ่นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
The delegation emphasized the need for a greener economy,
ก็คือปีสองพันสิบเก้า นั่นเอง รถคันนี้เป็นปี สิบเก้าแท้
smarter farming practices, and better cross-border water management, all of which are key to long-term resilience.
นะครับเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กับสามร้อยเก้ากิโลเมตรลูกค้า กุญแจมีมาให้สองดอกครบนะ
Digital transformation was also high on the agenda.
ครับสองชุด กุญแจต้องบอกว่ามันแล้วแต่คันนะลูกค้าบางคันเขาคืนมามันก็มีแค่ดอกเดียวนะครับมันก็จะเป็นอย่างนั้นติดรถไปเลยแต่คันนี้มีสองดอกมาส่วนมากจะต้องเป็นสองดอกนะลูกค้าเพราะว่าตอนที่เราปล่อยเช่านะครับเราปล่อยให้สองดอกเต็มนะครับ ดูด้านหลังกันก่อน
Beyond policy,
ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าลูกค้าตรงช่องกลางนะครับตัวนี้มันไม่มีช่องแอร์อยู่แล้วนะครับตัว
Thailand emphasized the importance of people-to-people ties,
E
engaging with ASEAN youth, business leaders.
โอเค ด้านหลังนะครับตัวช่วงกระบะด้านหลังก็จะมีแคลรี่บอยติดติดมาให้นะครับเป็นแคลรี่บอยเสมอเก๋งเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องไม่ได้ไม่ได้เป็นแคลรี่บอยหลังเต่านะครับ มาครับแต่เรามาดูที่ ท้ายรถกัน จะเปิดให้ดูในแคลรี่บอย นะครับด้านในลูกค้าจะเห็นว่าเขาใส่แม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อย นะครับแต่ว่าแม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับถ้าเราถอดแคลรี่บอยออกแม็กไลเนอร์มันจะเป็นรูลูกค้านะครับเพราะว่าเขามีการยิงเข้าไปตรงแม็กไลเนอร์นะครับแต่ว่าแม็กไลเนอร์ลูกค้าไม่ต้องไปซีเรียสนะครับถ้าลูกค้าจะถอดแคลรี่บอยทิ้งนะจะเหลือแค่แม็กไลเนอร์ลูกค้าไปซื้อเปลี่ยนเอาเดี๋ยวนี้มันสองสามพันเองนะครับไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ไม่จำเป็นต้องซื้อมือหนึ่งก็ได้นะครับ ดูก่อนว่ารถมันโอเคไหมด้านหลังนะครับผมก็ยังไม่ได้ดูนะต้องบอกว่าผมไม่ได้ดูรถเหมือนกันผมก็จะดูไปพร้อมกับลูกค้าเลย นะครับ หลังซ้ายหลังขวาก็โอเค นะครับไม่มีแกะไม่มีชน นี่ลูกค้าเป็นตัว Z Edition นะครับ นะครับมันแคบๆนิดนึงลูกค้านะครับเพราะว่ารถมันจอดค่อนข้างจะติดกำแพงฝั่งนี้นะครับแต่ว่าผมดูแล้วร่องรอยอะไรต่างๆก็ไม่ได้มีการชนมานะครับ แล้วดูก่อน ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับอ่านี้ นะครับ ประตูสวยลูกค้า แผลสดแทบจะไม่มีเลยนะครับบนหลังคา ก็ไม่มีเลย นะครับคันนี้ผมไม่แนะนำให้ให้ให้เก็บงานเลยนะถ้าลูกค้าซื้อคันนี้นะแต่ว่าต้องบอกงี้ลูกค้าคันนี้มันเป็นหนึ่งในคันจำนวนมากที่มันจอดอยู่เต็มเต็มลานข้างหลังไปหมดเลยนะครับผมหยิบหยิบมาเพราะว่ามันจอดอยู่ตรงนี้แล้วก็มันถ่ายง่ายนะครับผมก็เลยหยิบให้ดูเพราะว่ามันเป็นไมล์หลักหมื่นด้วยซึ่งไมล์น้อยกว่านี้รถสวยกว่านี้มันมีนะลูกค้า นะครับแต่คันนี้มันเป็นคันตัวอย่างผมอยากให้ลูกค้ารู้สเปคของมันก่อนว่ารถที่มันเข้ามาณปัจจุบันเนี่ยตัวสี่ประตูตัวเตี้ยที่ผมบอกเนี่ยหน้าตามันเป็นแบบนี้ นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เป็นปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าส่วนเรื่องของราคานะครับราคายังไม่ออกนะลูกค้านะครับราคาต้องรอทางเจ้าหน้าที่เขา แจ้งราคามาก่อนนะครับเราถึงจะรู้ราคาว่าเขาให้ขายเท่าไหร่ แต่ถ้าให้ผมคาดการณ์นะครับผมคาดการณ์ผมเดาเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสักสามปลายๆนะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสามปลายๆไม่น่าจะเกินนะครับ ประมาณสามแปด สามเก้า นะครับอันนี้ผมคาดการณ์แต่ผมขอดูคัสซี่หน่อยลูกค้าอย่าลืมนะกระบะตัวตัวเตี้ยตัวสูงเนี่ยรถทุกคันสำคัญเลยนะลูกค้าต้องดูคัสซีนะ เดี๋ยวผมให้ดูด้วยอ่ะอึ๊บ อ่านี่ คัสซีนะลูกค้าเห็นไหมดำๆเนี่ย นะมันจะเป็นรอยเลอะ เลอะโคลนนิดนึงนะครับ มันไม่ใช่รอยที่เป็นตัวสนิมนะลูกค้านะครับตัวด้านล่างนะครับเราเราทำการฉีดออกมันก็หายแล้วนะครับ คันนี้นะผมแนะนำถ้าลูกค้าซื้อคันนี้ทำสปาอย่างเดียวโอเคแล้วนะครับซักเบาะซักพวงมาลัยนะครับทำสปานะครับลูกค้าคลีนเลยรถ ส่วนเรื่องยางนะครับ ยางรถตัวนี้เป็นยางปีเอ่อสองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นยางปีสองพันยี่สิบสองของ Firestone นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่ามันถึงควรจะต้องเปลี่ยนแล้ว ถามว่ามันสึกเยอะไหม นะครับหน้ายางมันสึกเยอะไหมก็ สมควรนะถ้าผมแนะนำก็คือมันต้องเปลี่ยนลูกค้าเปลี่ยนเป็นยางจะดีกว่าเราเอาความสบายใจเราเป็นหลัก นะครับถึงผมจะบอกว่าคันนี้เป็นเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมาเมื่อ เจ็ดหมื่น โลลูกค้าซื้อไปผมก็แนะนำให้ลูกค้าถ่ายนะครับเพื่อเพื่อเป็นความสบายใจของเรา นะครับเราซื้อรถทั้งทีลูกค้า เราอยากให้มันโอเคที่สุดนะครับ แต่ว่าคันนี้ได้อย่างหนึ่งเลยลูกค้าคือมันไม่ต้องเก็บสี นะครับไม่ต้องเก็บสีหมายความว่าลูกค้าจะได้รถที่มันเป็นสีเดิมติดไปเลย นะครับเพราะว่าเก็บสีบางทีถ้ามันเก็บไม่ดีลูกค้าอย่างที่ว่ากันรถสีมันจะโดดนะลูกค้า นะครับสีมันจะโดดมองข้างๆเนี่ยสีมันจะเพี้ยนออกมาเลย แต่สีบรอนซ์ดีอย่างคือมันแก้ง่ายลูกค้าถ้ามันสีสีมันโดดมันก็แก้ง่ายแต่ถ้าเป็นพวกสีขาวสีดำเนี่ยมันเสร็จเลย นะครับนี่ประมาณนี้ลูกค้าตัวสี่ประตูตัวเตี้ย นะครับที่เพิ่งเข้ามาหลายๆคัน อันนี้เป็นอย่างที่บอกลูกค้าเป็นหนึ่งในคันที่มาจำนวนเยอะเลยนะเป็นหนึ่งในหลายคันเลย ถ้าลูกค้าไม่ชอบคันนี้ผมยังมีคันอื่นอย่างที่ผมบอกผมดูรถแล้วผมสแกนรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าไลฟ์ให้ดูว่ามันเป็นรถตัวนี้นะครับส่วนตัวอื่นนะครับเป็นตัวรถ โฟร์ wheel นะครับสี่ประตูตัวสูง สองจุดแปด ตัวนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้เราเอาตัวนี้ไปก่อนถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะ รู้รายละเอียดนะครับอยากจะมาจองไว้ก่อนอะไรไว้ก่อนก็สามารถติดต่อผมได้เหมือนเดิมครับที่ ไลน์ แอด คิว อาร์ Code อันนี้เลยนะครับหรือจะโทรเบอร์หาผมก็ได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า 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 ผม SunnyRDDChannel ยินดีให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเหมือนเช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ